สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เข้ามาเป็นคนกรุงเทพค่ะ แต่ว่าเป็นการมาทำงานนะคะ วันนี้การทำงานของเราก็สามารถที่จะทำเป็นวันท่องเที่ยวได้เช่นกันค่ะ ชวนทุกๆคนไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าวันนี้เราไปที่ไหนนะคะ วันทำงานของเราก็คือวันไปเที่ยวค่ะ เที่ยวและงานเป็นเรื่องเดียวกันจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ขณะนี้เนี่ยเรามาถึงโรงแรมที่พักที่นักท่องเที่ยวเขาพักแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเรารอนักท่องเที่ยวแล้วเราไปพร้อมๆกันนะคะ และที่นี่ก็เป็นสถานที่ซึ่งที่เราจะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวค่ะ นั่นก็คือตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะ อยู่ที่ตลิ่งชัน คิดว่าหลายๆคนก็คงมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวแล้วนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยขอเป็นเรียวๆเลยค่ะ เรียวๆสำหรับการนำชมนะคะ ทั้งตลาดน้ำนะคะ แล้วก็การนั่งเรือ พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆเนาะ เราก็ไปพร้อมๆกันนะคะ
Right? So we have รับกี่โมงนะคะพี่
นั่งเรือไหมครับนั่งเรือจ้า ครับผม
10:15
10:15ครับกลับมาลงเรือนัดนี้นะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เรามีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ กว่าเรือจะออกค่ะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ร้านค้าก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปร่องเรือกลับมา แล้วก็คิดว่าร้านค้าก็น่าจะเต็มแล้วค่ะ ในแต่ละโซนก็น่าจะมีของกินของใช้อะไรที่เขานำมาขายเยอะแยะนะคะ ก็ค่อยมาเลือกกันนะคะ เรือท่องเที่ยวของที่นี่เนี่ยเขาใช้เวลาอยู่ประมาณ1ชั่วโมงเศษๆนะคะ ระหว่างทางเนี่ยเขาก็แวะให้เราได้หยุดชมสถานที่อยู่2แห่งนะคะ สถานที่แรกก็คือวัดสะพานค่ะ ซึ่งเป็นทั้ง ตลาดน้ำด้วยนะคะ ไปกราบขอพรจากหลวงพ่อที่วัดสะพาน แล้วก็ยังได้หาซื้อ ผลิตภัณฑ์ผลิตผลของชาวบ้าน ซึ่งมีราคาที่ย่อมเยามากๆเลยค่ะ ราคาชาวบ้านจริงๆให้เราได้เลือกซื้อนะคะ สถานที่ที่2ที่เขาพาไปก็เป็น สวนกล้วยไม้ค่ะ เป็นสวนกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ให้เราได้เดินไปชื่นชม แล้วก็ซื้อกลับบ้านได้เช่นกันค่ะ
อันนี้เป็นตลาดน้ำโซน6นะคะ ค่ะ ตลาดน้ำมันมีหลายโซนตั้งแต่1 2 3 4 5 6ค่ะ
มีทั้งหมดกี่โซนนะคะ อ๋ออันนี้โซนสุดท้าย
ตรงนี้ 6อันนี้สุดท้ายท้ายสุดอยู่นู้นฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
โซน7 โซน8ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ ตรงนี้8นี่ช่องข้ามเรือเนี่ย
ทั้งหมด 8โซน
ค่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้เขาเพิ่งเริ่มสร้างแบบเป็นเจ้าของที่
อืมอืมอืม
ลงเรือลงอะไร
กว้างเนาะ
ค่ะ ถ้าลงเรือติดต่อได้นะคะ
อืม อ๋อติดต่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดต่อที่ไหน โอ้มาติดต่อกับหนูก็ได้นะ
ไม่ทราบไง <laughs>
อุ้ยตายแล้ว เนี่ยหนู
มากับน้องเขาเมื่อกี้มากับน้องเขา <laughs> เออเขาจัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้น่าเสียดาย มา
อาหารเขามีหลากหลายนะคะ เดินเดินแล้วก็อยากทานค่ะ <laughs> หิว แต่ว่าก็ต้องอดใจรอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไงต้องพานักท่องเที่ยวไปล่องเรือก่อนนะคะ แล้วกลับมาเนี่ยค่อยมาหาอะไรทานกันนะคะ ขณะนี้เราก็อยู่กันบนเรือหมดแล้วนะคะ ค่าโดยสารเรือก็อยู่ที่คนละ 70 บาทค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นการแชร์เรือนะคะ ถ้าเราเหมาลำก็จะอยู่อีกอัตราหนึ่งอะค่ะ เรือก็พร้อมที่จะออกอีกประมาณสัก 2-3 นาทีนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเราก็ไปด้วยกันเนาะ ก็ชมวิวทิวทัศน์ทั้งสองฟากของคลองลัดมะยมไปด้วยกันนะคะ เราแชร์เรือกันนะคะ วันนี้ก็สนุกดีค่ะมากันหลายๆคน ในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ ที่นี่เป็นวัดสะพานนะคะ เป็นวัดสะพานแล้วก็เป็นตลาดน้ำวัดสะพานด้วยค่ะ ก็ใครที่อยากจะมากราบขอพรหลวงพ่อนะคะ หรือใครที่อยากจะเดินช็อปในตลาดเล็กๆแห่งนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งของกินของใช้นะคะ ให้เลือกก็สามารถที่จะ เดินได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ซึ่งเขาก็มีเวลาให้ที่นี่ประมาณ 20 นาทีนะคะ
มีเศษบาท2 บาทอ่ะช่วยค่าอาหารแมวได้นะคะ
So yeah. Okay.
I love the aubergines.
ไปเลยนะคะไปเลย 10 บาท10 บาทจ้า
This one is like very, very healthy one. You can have a look.
Healthy.
Yeah, you can have a look from the oil, from the color of the oil.
It's quite clear.
Yeah, it's quite, yeah, it's quite clear.
Yeah. It's very good.
นี่ผัดไทย6นะ
และอีกหนึ่งสถานที่ที่เขาจะพาเราไปก็คือเป็นสวนกล้วยไม้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมสวนกล้วยไม้ด้วยกันนะคะ ไปค่ะ ขับโคตรซิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ย คนนี้ขับดีแล้วนะ
เอาเหรอ
เพราะว่านี่น้ำท่วมหน้าเลยไม่ค่อยขับ This is the metal station.
หลังจากที่เราได้ล่องเรือมาก็น่าจะอยู่ประมาณ 10 นาทีมั้งคะ ก็มาถึงสวนกล้วยไม้แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปชมในสวนกันนะคะ เมื่อสักครู่ได้เจอเจ้าของนะคะ เขาก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยดอกกล้วยไม้ไม่ค่อยบาน มีน้อยค่ะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเมื่อเรามองเข้าไปก็เป็นความสดชื่นจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยก็คือเรียกง่ายว่ากล้วยไม้ดอกกล้วยไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่าสวนกล้วยไม้ที่นี่ใหญ่โตมากๆเลยค่ะ มีพื้นที่กว้างมากเลย แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากค่ะ นอกจากที่เราจะได้ชื่นชมดอกกล้วยไม้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีพืชพันธุ์อย่างอื่นด้วยนะคะ ใครสนใจอยากซื้อกลับบ้านนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะ ที่นี่เขาขายด้วยค่ะ ขณะนี้เนี่ยเดินทางกลับกันแล้วค่ะ เพื่อที่จะไปหาซื้ออาหารทานกันเนาะ เป็นเวลาเที่ยงแล้วค่ะ ท้องก็หิวแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่งเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เรากลับมาจากล่องเรือนะคะ ที่ตลาดน้ำ คลองลัดมะยมเนี่ยก็จะมีข้าวของขายกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด 8 โซนนะคะ แต่ละโซนก็มีของกินของใช้หลากหลายให้เราได้เลือกช็อปอะค่ะ ก็ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ใครสนใจอะไรก็ตามที่ชอบเลยค่ะ มาแล้วชอบนะคะที่นี่ และที่สำคัญเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ไปไหนในช่วงวันหยุดนะคะ ใครที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงหรืออยู่ในกรุงเทพมหานคร อยากมาพักผ่อน อยากมาหาซื้อ ของกินของใช้ที่หลากหลายนะคะ มาเดินเที่ยวมาพักผ่อนก็สามารถมาได้นะคะ ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะ มาแล้วชอบนะคะ มาแล้วชอบมาใหม่ มาได้อีกหลาย ๆ ครั้งเลยค่ะ เพราะว่ามาที่นี่ก็เหมือนมาเดินตลาดเลยค่ะ มีหลากหลายให้เราได้ดูได้เลือกได้ซื้อกลับบ้านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ยังเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านได้มาเที่ยวตลาดน้ำ คลองลัดมะยมนะคะ มาแล้วจะติดใจค่ะ มาแล้วจะชอบค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวพี่เอาช้อนให้พี่เขาหน่อยพี่ชิมน้ำ ค่อยไป
พี่ครับครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับ
เผ็ดไหม ข้างในมันเป็นไส้หมูไส้ไก่
ไส้ไก่กับไส้ไก่บดกับปลา
ไส้ไก่ไส้หมูไส้ปลาเนาะ
ไม่มีหมู